เป็น กวักใบโพธิ์
สวยมาก
ด่างขาวอัลโบ้ครับ ครับผมเป็นไม้ฟอร์มที่ถือว่าสวยใหญ่ครับ แสบตาสีชมพูจนม่วงครับ นี่ครับก็จะลายประมาณนี้เลยที่สวนจะเล่นประมาณนี้เลยโปโตร่าด่างเหลืองครับเนี่ยครับ เหลืองโบ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าผมเก็บสะสมอะไรไว้บ้างครับ อ่าอันนี้ครับ เป็น กวักใบโพธิ์
สวยมาก
ด่างขาวอัลโบ้ครับ ครับผมเป็นไม้ฟอร์มที่ถือว่าสวยใหญ่ครับ แล้วลายดีมากครับ ใหญ่ใหญ่จริงครับตัวนี้สวยด้วยครับเดี๋ยวผมเทียบให้ดูครับเนี่ย นี่ครับ เทียบกับตัวผมตัวผมสูงร้อยแปดสิบ ครับผม นะครับ ก็ซื้อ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 ต้นเขาสองต้นเขาพี่ก๊อฟเขาตัดแบ่งขายไง
อ๋อของก๊อฟเหรอ
ใช่ครับพี่ก๊อฟตัดแบ่งขาย อีกอีกต้นที่เขาตัดแบ่งขายไม่ค่อยสวยต้นนี้มันสวยครับก็แต่นี้ก็ซื้อกันซื้อสองต้นก็เลยนั่งคุยกันบอกซื้ออย่างนี้เราซื้อยกต้นยกแม่มันไม่ดีเหรอก็เลยซื้อยกแม่ก็เลยพิมพ์ไปหาเขาบอกว่า ซื้อยกแม่ตอนแรกเขาเปิดมาสองสองหมื่นสาม ครับก็บอกสองหมื่นยกมาส่งเลยก็ นั่นนะครับ
อืม
แล้วก็เลยไปเอาไม้
มาก
ฟอร์มนี้หายากแล้วครับไม่ไม่ค่อยมี
ไม่มีไม่เคยไม่เคยเห็นโบ้ขนาดนี้
ครับ
มีแต่แลบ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 
ใช่ส่วนใหญ่เป็นเล็กๆครับ
อืม เอ๋จะแยกไหมอ่ะ
แยกไหม
หรือว่าให้มันเป็นกออย่างเงี้ย
ผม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 คงไม่ได้แยกครับ
ปล่อยไหม
ใช่ครับ
อืม
หรือว่ายังยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าผมยังมีต้นเล็กอยู่ ที่ว่ามีมีสองต้น
อืม
ครับ
พี่แล้วเขาบอกไหมว่า มันจะหลุดไม่หลุดมันมันมีเคยกรณีแบบอย่างของพี่เจ๋งที่ว่ามันหลุดเขียวไปเลย
อ๋อหลุดเขียวพออ่ะมันอย่าง ไม้เนี่ยถ้าตัดปุ๊บอะมันจะหลุดเขียวเป็นธรรมชาติพอไม้มันกระเทือนพอได้ระยะเวลาของมันเดี๋ยวมันก็จะกลับมาด่าง ครับมันเป็นธรรมชาติของไม้ครับ บางตัวมันสะเทือนมันก็หลุดไปเลยแล้วเดี๋ยวพอได้ พอไม้มันได้อายุได้เวลามันก็กลับมาอย่างไม้พวกเนี้ยเมื่อก่อนที่ผมไปเห็นนะ เขียวนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ได้ด่างนะครับผมเคยไปเห็นไม้พวกนี้มานานแล้วครับ ครับ จนมันเนี่ยมันมันสวยแบบเนี้ยครับผมว่าต้องมีปีสองปีแล้วมั้ง ปีหนึ่งเนี่ยไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน
เออ
ครับผมใหญ่จริงครับใหญ่จริง
ใหญ่จริงฟอร์มนี้ใหญ่จริง
ใช่ครับคนถามซื้อผมเยอะนะแต่ผมไม่ได้ขาย <laughs> อืมเขาเรียกอะไรล่ะ
แค่ปลา
แก้วสารพัดนึก
อ่าแบมบิโน
ใช่ครับ
แบมบิโนด่าง
ใช่ครับมันเป็นตัวด่างชมพู
อืม
เนี่ยครับมันก็ด่างดี
อื
ด่างทุกใบแหละครับ
ใหญ่จริง
อ่าบอนกระดาษก้านดำครับ นี่ครับก็จะลายประมาณนี้เลยที่สวนจะเล่นประมาณนี้เลย ครับต้นนี้ถือว่าใหญ่ยังไม่เคยยกยอดด้วยสวยครับ อันนี้เป็นต้นต้นที่สวยมาก แล้วก็มาดูอ่านี่ครับ โปโตล่าด่างเหลืองครับเนี่ยครับ เหลืองโบ๊ะ ลายเขาจะเหมือนช้างช้างเหลือง
แสงเหลืองเลย
ใช่ครับลายเหมือนช้างเหลืองเป็นสเตียเหมือนช้างเหลืองเลยครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะหายาก ยังมีไม่กี่คนในประเทศไทยครับผม ค่อนข้างจะน้อยมาก นะครับ
เรามารอบนี้ใบนี้ชัดขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ ไม้เขาจะจะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วก็จะเห็นประมาณนี้
ใช่จะเขียวประมาณนี้ครับพอใบเขาเริ่มเริ่มได้
อืม
เริ่มแก่ลงเนี้ยลายเขาจะขึ้น
จะขึ้นอย่างนี้
ใช่ครับอันนี้ถ้าแบบกลางแจ้งจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าจี๊ดมาก ใช่เหลืองมันเหลืองเป็นทองอะครับเนี่ย
ลองไหม
ฮะ
ลองไหม
ไม่ลองกลัวหายครับ
กลัวไก่จิกด้วย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
<laughs>
ครับ
อันเนี้ย สองอันเนี้ย มันจะให้ขยายพันธุ์ยากไหมเอ๋ลองดู
ถ้าจะ
ไข่ไม่ค่อยได้ไหม ส่วนมากจะต้องหั่นยกยอดชิ้น
ใช่ครับส่วนใหญ่จะต้องจะต้องอ่ายกยอดครับพวกนี้จะจะไม่ไม่ให้หน่อครับถ้าเราไม่ยกยอดเขาครับ
อ๋อ อืม
ค่อนข้างจะยากไข่อย่างอย่างโปโตล่าตัวเนี้ยไข่ก็ให้ยากครับ
หรอ
ใช่ครับ ไข่ให้ยากมาก
น่าจะมันขยายพันธุ์ยากไงราคามันเลยได้ไงแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมีด้วย
ใช่ครับ ใช่ไม่มีใครมีครับเห็นล่าสุดขายต้นขนาดเนี้ยที่ยังไม่ได้แยกจากต้นแม่ เห็นเขาลงขายห้าห้าหมื่นห้า ครับตัวเนี้ย
อืม
ผมเพิ่งดูมาได้ประมาณสักสองสามวันนี้เอง ครับ อันนี้เป็น อ่าฟอนิคาต้า
โอ้
เป็นไม้ป่าทางแถบจันทบุรีครับ ครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหายาก ก็ไม่ค่อยมีคนมีเท่าไหร่ครับตัวนี้หายากเหมือนกัน แต่สวยนะสวย แต่ว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงไอ้พวกนี้จะสวยหน้าฝนหน้าฝนจะสวยมาก ครับ
เพราะเขาชอบชื้นสูงไง
ใช่ครับมันมันเป็นไม้ป่า
เป็นไม้ป่า
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูราชินีแห่งอโลคาเซีย ครับตัวนี้คือราชินีแห่งอโลคาเซียนะครับคือเซเรนดิบิตี้หรือว่าบอนดำชมพูครับผม นี่ครับ ต้นนี้สวยมากเป็นที่นิยมมากครับ ครับทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ครับเนี่ยครับเวลานั้นสีเขาจะแบบ แสบตาสีชมพูจนม่วงครับ มันสวยจริงครับเนี่ย ขึ้นกล้องไหม
ขึ้นกล้องสุด
คือสวยจริงครับ
ๆสีวายอ่ะ
เมื่อเช้าผมก็ยังยังแอบมาถ่ายรูปเลย ใช่เดินเข้ามาปุ๊บไม่ได้ดูไม้หลายวันเดินเข้ามาปุ๊บโอ้ยสวยมาก <laughs> ก็เลยถ่ายไว้ ชอบมาก คือไม้มัน ไม้มันสวยต้องบอกอย่างนี้ไม้มันสวยไม่รู้จะบอกคำคำว่าอะไรคือมันสวยจริงๆ <laughs> ครับ แล้วก็เนี่ยครับก็มีเก็บแม่พันธุ์ไว้ พรุ่งนี้จะขยายพันธุ์ได้ก็ต้องยกยอดนะครับถ้าจะไปรอไข่หรือว่ารออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ครับผมตั้งแต่ทำไซเรนมา ปีปีกว่าละเป็นปีอะปีหนึ่งอะปีหนึ่งเต็มเลยถือถือว่าปีหนึ่งเต็มได้ไข่ไปฟองเดียว ครับไม่ไม่ไม่มีไข่จริงๆครับ บอกได้เลยว่าไม่มีไข่หายากมากไข่เนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปหวังเลยต้องยกยอดครับไม้ตัวนี้ต้องยกยอดอย่างเดียวหน่อไม่ออก เนี่ยครับ ถ้าเรายกยอดใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเรายกยอดไว้เนี่ยพวกนี้คือคือเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเรายกยอดไว้เนี่ยคือตอเขาเนี่ยครับเนี่ย พวกนี้จะมีตอหมดมีตอทุกอันแล้วครับเนี่ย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 ก็ตอเขาเนี่ยครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยววันนั้นหน่อเขาก็จะออกเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ก็ออกหน่อละเนี่ยครับนี่ก็ด่างดีครับเนี่ย นี่นี่ก็ดีเกินไปเผือกไปเลย นี่ครับเนี่ย พวกนี้ก็ต่อมันเนี่ยครับ ก็จะให้ดูว่าผมก็มีตอไซเรนเก็บไว้เยอะเหมือนกัน นี่ครับนี่นี่นี่เพิ่งแทงขึ้นมาครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเล็กๆนะครับ นี่เพิ่งแทงขึ้นมา นี่ นี่ก็เปิดใบมาโอ้โหดีเกินไปครับเนี่ยอย่างนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด่างด่างด่างดีแต่น้อย
สั่งเยอะเกิน
ใช่ครับนี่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 ก็ไซเรนอีกเหมือนกันครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ นี่ครับเนี่ยเล็กๆนี่ครับ ไซเรนเหมือนกันนี่ก็ส่วนใหญ่ก็นี่ก็ตอช้าง ที่ตัดตัดไว้ครับ ก็จะเปิดแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่สวย ผลสุดท้ายก็กลับมาสวยเห็นไหมครับเนี่ย
อันนี้หลุดไหม
อันไหนครับไม่หลุดครับเนี่ยด่าง
ที่ว่า
นี่ครับเนี่ยด่างนี่ยอดนะครับ เป็นไม้ยอด
ยอด
ใช่ครับอันนี้ที่เรายกยอดไปนี่ยอดเขา นี่เพิ่งจะเริ่มกลับมาดี ปกติด่างสวยมากไม้เนี่ยครับ นี่เพิ่งจะเริ่มกลับมาดีเดี๋ยวต้องอีกสักประมาณสักสามใบละถึงจะได้เห็นไม้ที่มันมันมันสวยจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่ามันด่างเนี่ยครับเนี่ย ดูจากกล้องก็เห็นนะครับเนี่ย พวกนี้มันจะด่างดี นะครับอันนี้ก็ยอดอีกเหมือนกัน พอเรายกยอดยอดมันจะสะดุ้งเวลาเรามาปลูก มันเพิ่งจะเริ่มกลับมา อันนี้ตอนแรกยกยอดใหญ่นะครับไม่ใช่ยอดเล็กๆเนี่ยยอดพวกนี้แบบนี้ใหญ่แบบนี้แหละแล้วก็ปลูกปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะยุบมาเป็นแบบเนี้ยเล็กๆแบบเนี้ย
คือถ้ายกยกยอดใหญ่ๆมันก็จะอย่างนี้เลย
เนี่ยใช่ครับใช่ครับเดี๋ยว
จะได้แค่นี้
เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นเนี่ยไม้มันจะสะดุ้ง
อ่า
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวพอนั้นมันก็ค่อยๆใหญ่กลับไปอีกเหมือนเดิม
อืม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นช้างขาว
อืมกล้วย กล้วยคือ
อันนี้ก็เป็นฟลอริดากับวาคอมครับ
อ๋อ
ครับผม
สีแยกหน่อมาเหรอ
ใช่ครับ อันนี้เป็นหน่อของฟลอริดากับวา วาคอม ใช่ครับ ที่เราทำไว้ครับ เดี๋ยวยังมีเยอะยังไม่ได้ขุด
เยอะมาก
ใช่ เนี่ยครับ อ่า ฝัก ที่ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวเขาผสมตัวเขาเองเนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย อันนี้เขาผสมเองเราไม่ได้ผสมนะครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นช้างเหลืองแม่ที่เราซื้อมาแรกๆนานแล้วครับ ช่วงนี้ก็ ผมซื้อมาก็เป็นปีแล้ว อายุก็น่าจะประมาณ ร่วมสองปีได้ครับ ไม้พวกเนี้ย นะครับ เหลืองดีครับ เหลืองดี ส่วนใหญ่ไม้ที่ผมซื้อมาจะเป็นไม้คัดลายทั้งหมด คือเราชอบเล่นไม้สวย คือไม้สวยก็ยังยังขายได้ต่อเนื่องครับ ครับ
เหลืองมาก เหลืองทะลุทะลวงจอเลยค่ะ
ครับ เหลืองเหลืองจริงครับ
เหลืองมาก
เหลือง เหลือง เนี่ยอย่างต้นเนี้ย ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยถือว่าฟอร์มดี โอกาสน่าจะได้ไปประกวด
อืม
ครับ ลายดี ฟอร์มดี
เขาดูที่อะไรบ้างคะงานประกวด
งานประกวดก็จะดูฟอร์มไม้ก็เลย หนึ่งเลย ฟอร์มไม้ก้านต้องตรง ไม่บิดไม่เบี้ยว ก้านต้องโค้งงอน เนี่ยครับ ก้าน ก้านมันจะโค้งแบบเนี้ย เนี่ย มันจะเป็นงอน เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันจะมีงอนโค้งๆ แล้วก็ อ่า ตำหนิ ส่วนใหญ่ไม้วัดกันที่ตำหนิ ตำหนิใครใน ใครน้อย ความสมบูรณ์ ก็คนนั้นก็ได้แชมป์ครับ ครับ ส่วนใหญ่จะประวัติกันตรงนั้น ส่วนใหญ่ไม้ทุกต้นที่ส่งเข้าประกวดมีตำหนิหมด ครับ ขึ้นอยู่ว่าใครจะตำหนิน้อยตำหนิมาก ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ที่ ที่น่าจะได้เข้าประกวด
สมบูรณ์
ใช่ครับ ที่สมบูรณ์ น่าจะ
โอ้โหโห นี่มันนี่ต้นกล้วยหรือว่า
<laughs> อันนี้เป็นช้าง ช้าง ช้างเหลืองครับ ช้างเหลือง ที่หลุด หลุด ด่างว่ามันหลุดละ แต่ว่ามันก็ยังมีด่างอยู่เนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหม มันหลุด ตัวนี้เมื่อก่อนผมซื้อมาน่าจะประมาณแสนสองแสนสามเนี่ย ครับ
อันนี้ก็ต้องตัดเนาะ
ใช่ครับ ต้องตัดครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดอีกเหมือนกันครับ เนี่ยครับ เวลาไม้ด่างดีๆ ก้านมันเขาจะลายดีครับ ก้านเขาจะสวย เป็นเส้นเลยครับ ก้านดูก้านบ่งบอกถึงว่าไม้ อนาคตจะดีไม่ดีก็ดูที่ก้านได้ครับ ด่างลงก้านส่วนใหญ่ไม้ก็จะ จะโอเคครับ ไม้ที่สวนผมส่วนใหญ่ก็คัดเลือกมาโหสรรหามาทั้งประเทศแล้วครับ เล่นตัวไหนก็เล่นสุดครับ
สุดทุกต้นจ้า
ครับ แต่ช่วงนี้ไม้มันไม้พวกนี้มันอายุเยอะ มันก็จะเป็น
ต้อง confirm
เป็นธรรมชาติของอโลคาเซียที่เวลามันออกดอกหรือว่าไม้มันใหญ่มันแก่มันก็จะโทรมเป็นธรรมชาติครับ แต่เราก็จะมีรุ่นๆเนี่ยเด็กๆทดแทนขึ้นมาเรื่อยๆครับ เวลาเราตัดใช่ไหมเราก็เราก็จะปล่อยให้แห้งก่อน พอเราแห้งปุ๊บใช่ไหมเราก็จะลอกอย่างนี้ครับเนี่ย ลอกอย่างนี้ให้ตามันเปิดเนี่ยครับ เนี่ยครับแล้วนั้นตามันก็จะเปิดแล้วนั้นมันก็จะแทงหน่อครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ผมจะปล่อยให้แห้งแล้วค่อยค่อยค่อยลอกครับ
อือฮะอย่างเงี้ยแห้งๆเงี้ยค่อยลอก
ผมจะ ใช่ครับ เนี่ยครับเวลาเลือกหน่อช้างเหลืองก็ หนึ่งเลยคือแบบเนี่ยก็ต้องดูแม่พันธุ์ก่อนเลยแม่พันธุ์ให้มันเหลืองดีๆลายดีๆแล้วก็ดูหน่อที่มันลายไม่ทิ้งแม่แล้วมันจะเสถียรโตขึ้นมันจะไม่หลุด
อืม
ต้นแม่ต้นนี้ถือว่า ตอนที่ผมชั่วโมงที่ผมซื้อก็คือ ผมว่ามันสุดของประเทศละ ผมซื้อมานี่คนแบบว่าทักมาถามผมเต็มเลย ครับ
เดี๋ยวดูดิขนาด ขนาดกาบอันเนี้ยดูยังละ
ใช่ครับคือไม้ก็คือแบบว่า
กาบดอก กาบดอกยังด่าง
ใช่ครับ
ลายอย่าง
ดีดีครับดีครับ แต่อันนี้สวยจริง confirm ได้เลย ผมชอบมาก <laughs> ชอบจริงครับอันนี้ ตั้งแต่เช้าเดินเข้ามายังแบบโอ้โหว้าวเลย ขนาดผมเจ้าของสวนยังว้าวเลย ว้าวจริงครับอันนี้ confirm ได้ <laughs> สวยอันนี้คือว่าเนี่ยไซเรน หาเวลาหาเนี่ยหาด่างนี้เลยครับเนี่ย เนี่ยดูดูดูตัวอย่างอันนี้ไปเลย ส่วนใหญ่จะหากันไม่ค่อยเจอด่างลายแบบนี้ครับมัน fade มันก็จะ fade แบบนี้ครับเนี่ย
ใช่เศษประมาณนี้
ใช่ครับเนี่ยจะประมาณนี้ครับ
ต้นนี้เขาก็ลงก้านอยู่นะเอ๋ดูก้านเขาดิ
ใช่ครับใช่
ลายลงก้านเลย
ใช่ครับ จริงๆไม้พวกเนี้ยที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นไม้หัวกะทิ ของไอ้นี่เลยครับคือไม้เนี่ยไซเรนเนี่ยมันชุดหนึ่งมันจะมีสวยให้ห้าสิบหกสิบแม่เลย ชุดหนึ่งจะมีสวยประมาณสามหน่อสี่หน่อแค่นั้นนะครับไม่เคยไม่เคยมีเยอะเกินนั้นเลย พอได้สวยแต่ละชุดมาเนี่ยเจ้าของสวนนะเขาก็โทรให้ผมไปเอา ครับผมผมก็จะซื้อมาแล้วก็มาตั้งแม่พันธุ์ทั้งหมดครับคือไม้ที่อยู่กับผมนี่คือไม้หัวกะทิทั้งหมด ครับ
ได้ไปจากสวนเนี้ยอืม
ครับผมเชื้อดีเชื้อดีครับ
อืม <chuckles>
<laughs>
อืม
คือมันเป็นสีชมพูอะแล้วมันดูแบบมีเสน่ห์มีความขลังของของเขาอะครับ
ราชินี
ใช่แล้วมันมีความหวานหวานหวานดุ
หวานดุอ๋อ
อ่าไซเรนผมซื้อมาช่วงนั้นก็ตัดสดหน่อประมาณแค่เนี้ยสองใบสามใบก็แสนสี่แสนห้า แสนหกประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็ขายออกไปเรื่อยครับ
อืม
ก็ซื้อไซเรนมาตอนนั้นน่าจะประมาณสักสี่สี่ล้านห้าล้านได้เฉพาะไซเรนซื้อซื้อเยอะเพราะไซเรนมันแพงครับ
เฉพาะ
ซื้อมาเยอะแต่ตอนนี้ก็ขายออกไปมั่งแล้วก็ขยายมั่งครับ ส่วนใหญ่ทำออกไม่ทันครับ เวลาออกตลาดปุ๊บคนนู้นก็มาแบ่งคนนี้ก็มาแบ่งครับ หรือว่ามานั่นก็มีหลังไมค์หรือว่าเข้ามาที่สวนคนก็มามาขอแบ่งไปครับ ครับ ขายดีครับผมจะบอกว่าเป็นไม้ที่ตัวหนึ่งเลยที่ว่า ช่วงนั้นมันราคามันสูงอ่าคนที่แบบนั่นก็คือราคาจับต้องไม่ได้แล้วช่วงนี้เวลาเนี้ยคือราคามันดาวลงมา ก็จะมีหลายๆคนที่ตอนนั้นที่เขาใฝ่ฝันที่อยากได้เขาก็ช่วงนี้เขาก็เก็บสามารถเก็บได้ครับก็เลยแบบขายดีถ้ามกราหกหกตอนนี้อ่าหน่อที่ออกมาก็ส่วนใหญ่ที่สวนจะขายอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ครับ ประมาณนี้ครับ ฟิโลตัวหนึ่งครับเป็นพินนาค ครับผม ก็เป็นไม้ฟอร์มอีกต้นหนึ่งที่ว่าใหญ่มาก ตัวนี้ก็ได้มาจาก เคนภูมิภูมิครับ โกลเด้นดราก้อน กล้วยด่างผมที่สวนผมก็จะมีอ่ากล้วยแดงอินโดเลยหนึ่งแล้วก็วาคอมสองแล้วก็ฟลอริดา สามแล้วก็ตานีสี่ครับ แล้วก็จะมีมะลิอ่อง